สุดทนนักร้องสาวคนดังซัดเดือดน้องมอ หลังออกโหนกระแส เรียกได้ว่าทำเอานักร้องสาวออมบลูเบอร์รี่ถึงกับเดือดจนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ออกมาโพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า จากโหนกระแสวันนี้น้องผู้หญิงควรไปพบแพทย์ด่วนจริงๆนะ Mindset มีปัญหาเรื่องนี้ใครคิดยังไงบ้างคะ ในคลิปออมบลูเบอร์รี่เผยว่า จากโหนกระแสน้องผู้หญิงที่มีประเด็นกับนักร้องชื่อดังของประเทศไทย ที่เป็นกระแสข่าวดังตอนนี้มาก ซึ่งออมก็เห็นมีความคิดที่มันต่างขึ้นนิดหนึ่งสังเกตจากพฤติกรรมน้องแล้วรู้สึกว่าน้องเขามีปัญหากับ mindset มากๆในเรื่องของการมีคู่เพราะว่าเขาเนี่ยได้บอกกับผู้ชายทุกๆคนที่เข้ามาหาเขาว่าโสด ทั้งๆที่ตัวเองมีความสัมพันธ์มาเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็มีข่าวเขาก็ออกมายอมรับว่าเคยคุยกับนักร้องฮิปฮอปด้วยไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้นักร้องฮิปฮอปกับคู่หมั้นของเขาเลิกกันกระทันหันหรือเปล่า และถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆให้รู้เลยว่าน้องมีปัญหาแน่นอนให้ไปหาหมอโดยด่วนน้องอาจจะไม่รู้ตัวแต่สำหรับออมมองว่าใช่แน่นอน เพราะมันเป็นอะไรที่คนปกติเขาคิดกันได้เช่นเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เราจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบครั้งสองครั้ง สิ่งที่ไม่ปกติคือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้ว ก็มีคู่กรณีที่เป็นผู้ชายมีเกิดขึ้นเยอะมากกว่าหนึ่งนั้นหมายความว่าอันนี้คือสิ่งที่ผิดปกติ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนิชาได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกัน ส่วนชนีท่านไหนที่รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติกับ mindset เกี่ยวกับการมีคู่ เกี่ยวกับการไปแย่งของคนอื่นแล้วตัวเองรู้สึกฮอตรีบไปหาหมอด่วนตอนนี้คุณน่าจะผิดปกติของเรื่องจิต ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ